ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องโดดีแอสเด Channel อีกแล้วนะคะจำกันได้หรือเปล่า วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำท่าในเกมซากุระนะคะ เหมือนคนดังที่เขาชอบทำกันนะ อันดับแรกให้กดไปตรงนี้เลยนะคะ ขีดสามขีดตรงนี้กดไปเลย มันจะขึ้นหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้ทุกคนกดไปตรงนี้อันที่3นะคะ กดเข้าไป มันจะได้หน้าแบบนี้ใช่ไหม ให้ทุกคนกดไปตรงนี้หรือเปล่า หรือตรงนี้เรากดไปก่อนนะคะ ให้ทุกคนกดไปตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทุกคนตรงนี้มันจะมีท่าอยู่นะคะ เราจะอันนี้ลองกดไปนะคะ นี่นะ เราจะลองกดไปทีละอันนะคะ แล้วมันเป็นแบบนี้เราสามารถเลือกท่าได้ด้วยนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยกดไปตรงนี้ นี่นะคะ ด้านหลังถอยหลังก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะคะ เราจะหาท่าที่เราชอบนะ หาท่าได้เลยค่ะ
หญิงได้แต่ต้องไปซื้อไอ้นั่นมาล้างให้ล้อมให้หลานก่อน
นี่นะคะ หาได้เลย
ไอ้ที่มันแช่ตรงเนี้ยมันน้ำผึ้งไม่เคยแช่เลย
เอาท่าไหนก็ได้เลยนะคะ
ไอ้ผงมันอะ ไอ้ถามหญิงนี่ต้องซื้ออะไรมั่งนะ มีกะเพราด้วยใช่ไหม
ท่าไหนก็ได้เลยนะคะ
กะเพราใช่ไหม
ท่าไหนก็ได้ที่ชอบเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าคนเป็ดอะไรกะเพรา
เราจะหาท่าก่อนนะคะ
นี่เรื่องบอกว่าทำอะไร
นี่เราก็หมุนได้ด้วย นี่นะคะ กลิ้งกลิ้งกลิ้งหมุนหมุนหมุนนะคะ โอเคด้านหลังเราก็จะลองกดดูนะ
หญิงไปหาบัว
แล้วก็
มาลอย
เราก็จะสอน เราจะดูอันนี้ก่อนนะคะ
ดีแล้วเราว่างๆแล้วก็นั่งดูตรงนี้ชิวๆ
แล้วเราก็จะสอนหารถนะคะ ก่อนอื่นให้ทำลานจอดรถกว้างๆก่อนเลย เอาพวกของอะไรไปออกไปก่อนนะคะ เอาไปไว้บ้านคนนี้ก่อน โอเคแล้วก็พอมันจะได้ลานจอดรถแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เรากดไปที่ขีด3ขีดเหมือนเดิมนะคะ กดไปเลย กดไปที่ที่เดิมเลยนะคะ กดไปเลย รอบนี้เราต้องกดตรงนี้นะคะด้านตรงนี้ แล้วก็เลือกไปที่ prop กด นะคะ แล้วก็ไปที่แวนตรงนี้นะ ตรงนี้กดไปเลย เราก็จะได้รถ3คันนะคะ อันนี้เราบอกก่อนเลยนะว่ามันขึ้นไม่ได้ อันนี้ก็ขึ้นไม่ได้ อันนี้ขึ้นได้นะคะจักรยาน อันนี้ก็ขึ้นได้ อันนี้ก็ขึ้นได้ อันนี้เป็นรถนะคะ ขึ้นได้เหมือนกันนะ โอ้โห ลบก่อนลบก่อน วิธีลบนะคะ ก็ให้ทุกคนกดไปตรงนี้ ตรงกากบาทนะคะ กด มันก็จะลบให้เรานะ เราก็จะถอยรถที่เราชอบออกมาก่อนนะคะ เราก็สามารถปรับให้มันเดินหน้าถอยหลังอะไรได้หมดเลย ถอยมา หรือถ้าเกิดอยาก ไม่จะอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องถอยก็ได้นะคะ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้อง นี่ก็ได้เพราะเราสามารถขี่ได้แล้วก็ ตอนที่เราขี่เราก็ยกเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะถอย ฮึบ ฮึบ นี่นะคะ เราก็ถอยรถไปที่ลานจอดรถของเราเลยนะคะ อยากได้รถประมาณไหนก็ปรับได้เลยนะคะ โอเค เราก็จะเสกรถมาเยอะๆเลย นี่นะคะ เราก็จะถอยรถไปเยอะๆเลยนะ หลายๆคันเลย โอ้ย เราขับรถไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่ก็พอได้อยู่นะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เราจะใช้รถ นี้อ่ะ คันต่อไปรถคันต่อไปเราก็จะใช้เป็น ไม่ใช่รถเป็ดสิ รถตู้อันนี้นะคะ เห็นไหม โอเคค่ะ แล้วต่อไปนะคะเราก็จะ ทำอะไรต่อดี เราจะพาไปหาเงินหรือเปล่า ไม่เอานะคะ เรามาตรงนี้ เรามาธนาคารมาทำอะไร ให้ทุกคนนะคะ อันนี้สอนทำอะไร อันนี้จะบอกความลับในสนามเด็กเล่นนะคะ อันดับแรกให้มาที่สนามเด็กเล่นเลยนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเวทีตรงนี้เอาไว้ทำอะไร ถ้าเกิดใครอยากรู้ทุกคนต้องรอดูตอน6 โมงเย็น มันจะมีตัวสีน้ำเงินสีน้ำเงินนะคะ มานะ โอเค แล้วก็ ตรง ไปที่ไหนนะ ทุกคนรู้ความลับอันนี้ไหมคะ ทุกคนรู้จักมานีไหมคะ มานีเป็นเด็กนะ ที่ชอบไปเล่นสนามเด็กเล่น แล้วเขาไม่ใช่เด็กธรรมดา เขาคือเด็กผี เขาจะมาอยู่ตรงนี้ ทุกๆ8 โมงเช้าหรือ8 โมงนะคะ หรือ9 โมงนะ นี่ แล้วก็จะมาสอนวิธีหายตัวนะคะ กดไปที่เดิมเลยนะคะ กดไปตรงขีด3ขีด แล้วพอขีด3ขีดเสร็จก็กดไปที่อันที่3 แล้วก็ความจริงเราใช้หน้าแรกนะคะ มันจะอยู่ตรงนี้นะ หาไปเรื่อยๆเลย ทุกคนจะเห็นคำพวกนี้ใช่ไหม ให้กดอันนี้ อันนี้คือหายตัวแรกนะคะ อันที่2คือเอาตัวกลับมา นี่นะคะ แต่มันจะยากหน่อยนะ เจ็คแพ็กอะไรเราก็ไม่เห็นนะคะ เราจะเดินไปชนคนนะคะ นี่ แล้วก็สามารถแจ้งเพื่อนถ้า คนที่แบบ ชอบแกล้งเราได้นะคะ ถ้าเกิดเขาเล่นเกมซากุระเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดเขายังไม่รู้ความลับอันนี้ ทุกคนก็ อันนี้ได้นะคะ ก็คือหายตัวแล้วไปจับผู้หญิงคนนี้ค่ะ หรือใครก็ได้นะ วิ่งมาค่ะ ให้จับเขาวิ่งนะ มันก็จะเหมือนกับเราเป็นตัวละครนี้นะคะ นี่ โอเค แล้วก็ให้เขาตามเรามาเลย ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะ